Hello kids, how are you? สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 พบกับคุณครูบุญญพรอ่อนสำลีหรือคุณครูเล็กเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาพบกัน EP ที่ 13 เรื่อง A Little Zoo ตอนที่ 1 นะคะ สื่อและอุปกรณ์การเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะใช้หนังสือเรียนนะคะ Project Play and Learn Students Book นะคะ แล้วก็แบบฝึกหัด Project Play and Learn Activity Book นะคะ แล้วก็สีไม้นะคะ วันนี้เรามาถึงเรื่องที่ 5 นะคะ A Little Zoo ตอนที่ 1 ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่อง My Animals เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับเรื่อง A Little Zoo ตอนที่ 1 กันนะคะ เมื่อเด็กๆเรียนแล้วเด็กๆสามารถปฏิบัติอะไรได้บ้าง ข้อที่ 1 ค่ะ นักเรียนสามารถระบุตัวอักษรตัว U ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัว U ตัวพิมพ์เล็ก ตัว X ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัว X ตัวพิมพ์เล็ก ตัว Z ตัวพิมพ์ใหญ่ และตัว Z ตัวพิมพ์เล็ก และเสียง อ่านออกเสียง และสะกดคำง่ายๆ ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว U ตัว X และตัว Z ได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถฟังและพูดเกี่ยวกับบทพูดในกิจกรรม There's a Little Zoo ได้ และข้อที่ 3 นะคะ นักเรียนสามารถค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับสัตว์จากแหล่งเรียนรู้อื่นๆได้ ค่ะเด็กๆเรามาเรียนรู้ตัวอักษรตัว U กันนะคะ ตัวอักษรตัว U ทำหน้าที่เป็นสระออกเสียงว่าอะ เทียบเท่ากับสระในภาษาไทยก็คือ ตัวไม้หันอากาศออกเสียงอะนะคะ แล้วก็สระอุสระอูค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว U กันนะคะ เรามาสเปลลิ่งกันเลยนะคะเด็กๆนะ U M B R E L L A umbrella umbrella หมายถึง ล่มค่ะ คำต่อมาเลยค่ะ U N D E R W E A R underwear underwear หมายถึง กางเกงชั้นใน เรามาดูตัวอักษรตัวต่อมาเลยนะคะ ตัวอักษรตัว X ค่ะ ตัวอักษรตัว X นะคะทำหน้าที่เป็นพยัญชนะ ออกเสียงว่า Z เทียบเท่ากับพยัญชนะไทยคือตัวซอโซ่ เรามาดูคำศัพท์คำแรกที่ขึ้นต้นด้วยตัว X กันนะคะ เรามา spelling กันเลยค่ะ X R A Y X-ray หมายถึงการเอ็กซเรย์นะคะ การเอ็กซเรย์ก็ต้องผ่านเครื่องนะคะ ผ่านเครื่องการ X แล้วก็เมื่อเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บก็ผ่านออกมาเป็นฟิล์มนะคะ เพื่อสามารถมองเห็นอวัยวะด้านในนะคะ เป็นการรักษาทางการแพทย์นะคะ คำต่อมาค่ะ X M A S Xmas หมายถึงวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาเรียนรู้ตัวอักษรตัว Z หรือตัว Z กันนะคะ ตัวอักษรตัว Z หรือตัว Z นะคะ ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะ ออกเสียงว่า Z เทียบเท่ากับพยัญชนะไทยก็คือตัวซอโซ่นั่นเอง เรามาดูคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว C กันนะคะ เรามา spelling กันเลยค่ะ C O O Zoo หมายถึงสวนสัตว์นั่นเอง อีกหนึ่งคำค่ะ Z I P Zip หมายถึง ซิป ซิปกางเกง ซิปกระโปรง หรือซิปเสื้อนั่นเองนะคะค่ะ เด็กๆ ได้เวลาที่เราจะไปเที่ยวสวนสัตว์เล็กๆกันนะคะ เราจะไปดูว่าในสวนสัตว์เล็กๆเนี่ยจะมีสัตว์อะไรบ้างนะคะ ใน A Little Zoo ค่ะ เด็กๆ หยิบหนังสือ Project Play and Learn Students Book ขึ้นมาก่อนเลยนะคะ เล่มที่มีแถบสีฟ้าอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 70 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกนะคะ Chart That's A Little Zoo กันนะคะ เราจะมาฝึกบทพูดเข้าจังหวะกันนะคะ ในคลิปวิดีโอนะคะ เราจะมาพูดนะคะ เกี่ยวกับสวนสัตว์เล็กๆของเรานะคะ เด็กๆลองฝึกพูดเข้าจังหวะไปกับวิดีโอเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกกันเลยค่ะ
There's a little zoo on the big, big tree. Bluebirds, yellow birds, squirrels and me. Butterflies, butterflies, ants and bees. There's a little zoo on the big, big tree. There's a little zoo on the big, big tree. Bluebirds, yellow birds, squirrels and me. Butterflies, butterflies, ants and bees. There's a little zoo on the big, big tree.
เด็กๆ เรามาทบทวนนะคะ สวนสัตว์เล็กๆกันนะคะ พร้อมค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกความหมายให้เด็กๆฟังก่อนดีกว่าเนาะ เด็กๆจะได้เข้าใจแล้วก็จะได้พูดได้คล่องนะคะเด็กๆดูตามคุณครูเลยนะคะ There's a little zoo on the big big tree หมายความว่ามีนะคะ there is นี้แปลว่ามีนะคะ มีสวนสัตว์เล็กๆสวนหนึ่งอยู่บนต้นไม้ใหญ่นะคะคำว่า big tree ก็คือต้นไม้ใหญ่นะคะมีอะไรบ้างล่ะสวนสัตว์ประกอบไปด้วยสัตว์อะไรบ้าง Bluebirds นะคะ ก็คือนกสีน้ำเงิน Yellow birds นกสีเหลือง Squirrels ก็คือกระรอกนะคะ นี่กระรอกนะคะแล้วก็มีตัว and me เนี่ย มีก็คือตัวของเด็กผู้หญิงคนนี้นี่เองนะคะ แล้วก็ยังมี butterfly butterfly ก็คือผีเสื้อนะคะ แล้วก็มี ants นะ ant ก็คือมดเรียงกันเป็นแถวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ แล้วก็ยังมี bees นะคะ bee ก็คือผึ้งนะคะ ผึ้งก็อยู่ตรงมุมนี้นะ มีทั้งหมด3ตัว แล้วมาฝึกพูดนะคะ ฝึกพูดประโยคกันเลยค่ะ พร้อมค่ะเด็กๆ ฝึกพูดตามคุณครูเลยนะคะ 1 2 3 There's a little zoo on the big big tree. Bluebirds, yellow birds, squirrels, and me. Butterflies, butterflies, ants, and bees. There's a little zoo on the big big tree.
ทันไหมคะเด็กๆงั้นเรามาฝึกกันอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมค่ะ one two three. There's a little zoo on the big big tree. Bluebirds, yellow birds, squirrels, and me. Butterflies, butterflies, ants and bees. There's a little zoo on the big big tree. เด็กๆพอได้เนาะทีนี้เรามาเช็คจำนวนสัตว์กันก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างอีกหนึ่งครั้งนะคะอย่างแรกเลยก็คือ bluebird นะคะ bluebird ก็คือนกสีน้ำเงิน ชนิดที่2ก็คือ yellow birds นะคะ ก็คือนกสีเหลืองนะคะนะเด็กๆดูนะคะ อยู่บนกิ่งไม้กับอยู่ในรังนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็คือ squirrel squirrel ก็คือกระรอกนะคะ นี่ค่ะ มีข้างบน1ตัว แล้วก็ข้างล่าง2ตัวนะคะ มีกระรอกด้วยกัน2ตัวนะคะแล้วก็ and me ก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วคำต่อไปก็คือ butterfly นะคะ butterfly ก็คือผีเสื้อเรามาช่วยกันนับดูว่าผีเสื้อมีทั้งหมดกี่ตัว one two three ผีเสื้อมีด้วยกันทั้งหมด3ตัว และต่อมาก็คือ ants นะคะant มีด้วยกันทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย one two three มีด้วยกันทั้งหมด3ตัว แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือคำว่า bees นะ bee ก็คือผึ้งนั่นเอง ผึ้งก็อยู่ตรงมุมด้านบนเลยนะคะ ซ้ายมือเลย ผึ้งมีด้วยกันทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย one two three มีทั้งหมด3ตัวนะคะ เดี๋ยวเราลองไปฝึกในสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะไปฝึกกันนะคะ เราลองมาดูโครงสร้างประโยคกันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้โครงสร้างประโยค there is there are นะคะ ในการตอบจำนวนของสัตว์ที่อยู่ใน A Little Zoo กันนะคะเรามาดูการใช้นะคะ การใช้ there is there are ในการตอบจำนวนของสัตว์นะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ There is a duck. There is a duck นะคะ มีเป็ด1ตัว ถ้าเป็นรูปประโยคที่เป็นใช้ there is นะคะ คือการใช้ระบุจำนวนสัตว์ที่มีเพียง1ตัวเท่านั้นนะคะ อยู่ในรูปของเอกพจน์นั่นเองนะคะ อีกหนึ่งประโยคค่ะ ใช้ there are two ducks นะคะ มีเป็ด2ตัวเด็กๆสังเกตนะคะ there are จะใช้ระบุจำนวนสัตว์ที่มีมากกว่า1ตัวขึ้นไปนั่นเองนะคะ และก็จำนวนสัตว์นั้นจะต้องเติม s ด้วยนะคะ จะอยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจนะคะ เพราะว่าเราเจอผ่านกันมาหลายครั้งแล้วนะคะเราดูอีกหนึ่งรอบนะคะ There is a duck มีเป็ดหนึ่งตัว ประโยคที่2ค่ะ There are two ducks มีเป็ด2ตัวนะคะ ประโยค there is นะคะ ใช้ระบุสัตว์ที่มีเพียง1ตัว There are ใช้ระบุสัตว์ที่มีมากกว่า1ตัวนะคะ ค่ะเด็กๆ ในสไลด์นี้นะคะ เราจะมาฝึกระบุจำนวนของสัตว์แต่ละชนิดกันนะคะ เรามาดูที่ blue bird กันก่อนนะคะเด็กๆดูที่ blue bird ค่ะ blue bird ก็คือนกสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองนะคะเราไปดูที่นกสีฟ้ากันก่อนนะคะนกสีฟ้ามีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย มีทั้งหมด2ตัวเราจะบอกว่ามีนกสีฟ้า2ตัวเราจะใช้ there นกสีฟ้า2ตัวนะคะเราจะใช้ประโยคนี้ค่ะ There are two blue birds. There are two blue birds นะคะ มีนกสีฟ้า2ตัวต่อไปค่ะ เราจะมาพูดถึง yellow bird yellow bird ก็คือนกสีเหลืองค่ะ นกสีเหลืองมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย มี2ตัวเราก็ต้องใช้ there are ในการระบุจำนวนของนกสีเหลืองนะคะเรามาดูประโยคกันเลยค่ะ There are two yellow birds. There are two yellow birds. มีนกสีเหลือง2ตัวแล้วก็ต่อไปค่ะ ต่อไปก็คือ squirrels นะคะ squirrel หมายถึงกระรอกนะคะเด็กๆดูกระรอกนะคะ กระรอกมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย มีทั้งหมด2ตัวเราก็ต้องใช้โครงสร้าง there is หรือ there are เอ่ยมีมากกว่า1ตัวเราต้องใช้โครงสร้าง there are There are two squirrels. There are two squirrels นะ มีกระรอก2ตัว เรามาดูสัตว์ชนิดต่อมาเลยนะคะเด็กๆก็คือ butterfly นั่นเองเรามาช่วยกันนับนะคะว่า butterfly หรือผีเสื้อเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดกี่ตัวone two three มีทั้งหมด3ตัว เมื่อมี3ตัวปุ๊บ เราจะต้องใช้ there are ในการระบุจำนวนของผีเสื้อ There are three butterflies. There are three butterflies. มีผีเสื้อจำนวน3ตัวเรามาดูจำนวนสัตว์ชนิดต่อมาเลยค่ะ butterfly ไปแล้วก็ต่อมาก็คือ ants หรือมดนั่นเอง เรามาช่วยกันนับค่ะว่ามีมดทั้งหมดกี่ตัว one two three มีทั้งหมด 3 ตัว เราจะต้องใช้ there are ในการระบุจำนวนของมด There are three ants. There are three ants. มีมดจำนวน 3 ตัวค่ะ และสุดท้ายค่ะเด็กๆก็คือ bees หรือผึ้งนั่นเอง เรามาดูค่ะว่ามีผึ้งทั้งหมดกี่ตัว one two three มีผึ้งทั้งหมด 3 ตัว ฉะนั้นเราจะต้องใช้ there are ในการระบุจำนวนผึ้ง There are three bees. There are three bees. ค่ะสำหรับ homework หรือการบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆทำใน Activity Book นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 หน้านะคะวันนี้นะคะ มีหน้า 75 นะคะ หน้า 81 แล้วก็หน้า 83 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้า 75 กันก่อนนะคะ หน้า 75 ก็จะเป็นตัว U ตัวพิมพ์ใหญ่และตัว U ตัวพิมพ์เล็กนะคะ ให้เด็กๆคัดตัวอักษรตามเส้นประตั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆหาสัญลักษณ์ที่บนหลังคาเห็นไหม บน หลังคาของศาลาที่ใช้สำหรับนั่งเล่นนะคะ ให้เด็กๆทำแบบตัวอย่างเลยนะคะ ใช้สีได้เลยนะคะ ใช้สีทำให้เป็นลักษณะของตัว U ตัวพิมพ์ใหญ่และทำให้เป็นลักษณะของตัว U ตัวพิมพ์เล็กนะคะ สำหรับหน้า 81 นะคะ เรามาดูตัวอักษรตัว X ตัวพิมพ์ใหญ่และตัว X ตัวพิมพ์เล็กนะคะ เมื่อเด็กๆคัดตามเส้นประเสร็จแล้วนะคะ ให้หาสัญลักษณ์ของ X พิมพ์ใหญ่และ X พิมพ์เล็กด้วยนะคะ เด็กๆดูที่ตัวอย่างเลยค่ะนะคะ ทำให้เหมือนลักษณะเป็นตัว X ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ และก็ตัว X ตัวพิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆลองหาดูนะคะ ค่ะ เรามาดูอีกหนึ่งหน้านะคะ หน้า 83 ค่ะ เป็นการเขียนตามเส้นประตัว Z หรือตัว Z ตัวพิมพ์ใหญ่และตัว Z ตัวพิมพ์เล็กนะคะ ค่ะ ตามเส้นประเสร็จแล้วก็หาสัญลักษณ์ของตัว Z ตัวพิมพ์ใหญ่และตัว Z ตัวพิมพ์เล็กให้ด้วยนะคะ นะคะ มีทั้งหมด 3 หน้านะคะวันนี้ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ แล้วก็ถ่ายรูปให้ชัดเจนนะคะ ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องค่ะ แล้วก็เลือกอัลบั้มวิชาภาษาอังกฤษของคุณครูเล็กนะคะ การส่งงานนะคะภายในวันอาทิตย์ค่ะ หลังจากนั้นคุณครูเล็กจะหักคะแนนนะคะ แล้วก็จะลบอัลบั้มออกด้วยนะคะ การให้คะแนนของชิ้นงานหรือภาระงานนะคะจำนวน 10 คะแนนนะคะ ได้มาจากความถูกต้องของการเขียนตัวอักษรนะคะ เด็กๆ 5 คะแนนเลย แล้วก็ความเรียบร้อยความสวยงามนะคะ 3 คะแนน แล้วก็การส่งงานตรงเวลานะคะ 2 คะแนน ถ้าทำครบรับไปเลยค่ะ 10 คะแนน เรามาสรุปเนื้อหาเรื่อง A Little Zoo ตอนที่ 1 กันนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้อะไรไปบ้างเอ่ย ข้อที่ 1 นักเรียนได้เรียนรู้เสียงและสะกดคำที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว U ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัว U ตัวพิมพ์เล็ก ตัว X ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัว X ตัวพิมพ์เล็ก และ Z ตัวพิมพ์ใหญ่ และ Z ตัวพิมพ์เล็กนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ นักเรียนได้ฝึกทักษะการฟังและพูดในกิจกรรม Chart There's a Little Zoo และข้อที่ 3 นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดการเขียนตัวอักษรตัว U ตัวพิมพ์ใหญ่ U ตัวพิมพ์เล็ก ตัว X ตัวพิมพ์ใหญ่ X ตัวพิมพ์เล็ก Z ตัวพิมพ์ใหญ่ และ Z ตัวพิมพ์เล็กนะคะ ค่ะเด็กๆ คุณครูเล็กขอฝากให้เด็กๆได้ทบทวนคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็การใช้ there is there are ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ คุณครูจะต้องกล่าวคำว่า goodbye ค่ะ see you next time แล้วค่อยพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ